ตอนนี้ร่างตัว ไกรสอนวาลิน ตัวเป็นสิงหางเป็นปลา คานช่องที่10ด้านที่1คู่กับยักษ์ครับร่างไว้เฉยยังไม่ได้ถมทอง นี่ก็เป็น คานด้านที่2เป็นหงส์กับ อะไรเหลากับพญานาคพันกันอยู่ ร่างไว้แค่2ช่องยังไม่ได้ถมทอง คานช่องที่10เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูงานกัน ว่าช่องที่10จะเสร็จไหม <laughs> นอนแล้วครับ ขอจบงานคานช่องที่10ครับตัวเอกของช่องคือ ไกรสอนวาลิน ตัวเป็นสิงหางเป็นปลา คานด้านแรกคู่กับยักษ์ไกรสอนวาลิน คานด้านสอง หงส์กับ ตัวอะไรเนี่ย หงส์กับ หงส์กับเหลาครับ คานด้าน3คชสิงห์กับ เทพ คานด้าน4เพิ่งเสร็จเมื่อกี้ตอน ตี 3:30 ตัวอะไรอ่ะ พุทธกับหนุมานนะครับ <laughs> แต่ช่องที่10คานช่องที่10ไกรสอนวาลิน ตัวเป็นสิงห์ หางเป็นปลา ไปครับฝันดีครับ คานช่องที่10เดี๋ยว ข้ามฝั่ง ไปช่องที่11กันฝันที่เป็นจริง ช่องที่11ยังไม่ได้ทำสักช่องเลยช่องที่11 <laughs> ดีไม่ดีพรุ่งนี้อาจจะไม่กลับ อาจจะไม่พักทำเลย ฝันดีครับทุกคน